สวัสดีครับ นี่คือครั้งแรกของหนุ่มชาลี เขาผู้ซึ่งมาจากประเทศอังกฤษกับการเปิดประสบการณ์ในเมืองไทย อันน่าตื่นเต้น คือก่อนจะมาเมืองไทยเขาก็ทำการบ้านมาพอสมควรครับ คือศึกษาแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆ อย่างที่เมืองไทยของเรานั้นมีดีอะไรบ้าง วันนี้เขาจึงอยากจะมาเปิดประสบการณ์เหล่านั้นบ้าง เพราะเขาเป็นยูทูบเบอร์สายกินครับ เพราะฉะนั้นเรื่องกินในอาหารของประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องใหญ่ครับ เพราะว่ารสชาติอาหารของเมืองไทยนั้น เขาอยากจะสัมผัสจริงๆ ว่าจะตรงกับที่คนอื่นเขาพูดมาหรือเปล่า เห็นว่าอร่อยนักอร่อยหนา วันนี้จึงได้มาลองของจริงกันสักทีหนึ่ง ได้มาเมืองไทยครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ตั้งแต่ผู้คนการเดินทางสภาพแวดล้อมมันแตกต่างจากที่อังกฤษมากๆเลย ไปมาก็หลายประเทศประเทศไทยนั้นก็ขึ้นชื่อเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างมาก เพราะอาหารไทยนั้นขึ้นชื่ออาหารติดอันดับโลก นี่คือเหตุผลว่าประเทศไทยนั้นต้องอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของ YouTube สายกิน และก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจด้วยกันครับ เพราะว่าหลังจากที่เขามาอยู่กรุงเทพได้สามวันแค่นั้น เขาก็บอกว่าเขารักกรุงเทพไปแล้ว และก็บอกว่าประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมจริงๆ เราไปฟังเสียงสดๆ
Because I need to change some money, and apparently, the best.
จากเขาเลยครับ
I said this in every single video, but I just love Bangkok already. Like, no doubt the rest of this trip is gonna be brilliant. Thailand is just a brilliant country, honestly. Oh, that was absolutely delicious.
ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับท่านผู้ชม แอดมินฟังแล้วรู้สึกว่าภูมิใจและก็ดีใจมากๆครับ ที่ชาวต่างชาติเขาก็หลงรักประเทศไทย และก็ชอบประเทศไทย เรื่องอาหารการกินนั้นมากๆเลย แบบนี้มาเมืองไทยก็ไม่ค่อยอยากกลับซะแล้ว และก็คงจะต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามากันมากมายในประเทศไทยครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องราวของเขานะครับว่าอาหารไทยสิบอย่าง ที่หนุ่มชาลีนั้นเขาติดอกติดใจถึงขนาดร้องโอ้ my god นั่นมีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับอาหารชิ้นแรกที่เขาต้องร้องโอ้ my god นั่นก็คือขนมปังแฮมชีสครับ ที่หยิบมาจากเซเว่นในราคาแค่ยี่สิบเก้าบาททั้งนั้น วันนั้นเขาซื้อไปหลายชิ้นมากเลยครับ รวมของต่างๆในร้านเซเว่นนั้นร่วมเป็นสิบชิ้น ราคาตกอยู่แค่ห้าปอนด์กว่าๆแค่นั้นเอง ซึ่งคิดเป็นเงินไทยแล้วถูกมากๆสำหรับเขา หลังจากกินแฮมชีสไปไม่กี่คำ มันเป็นรสชาติที่เขาบอกว่ามันสุดยอดมากเขาบอก แบบไม่ต้องโกหกเลย เพราะว่านี่เป็นแฮมที่คนนิยมกินกันมากที่สุด เขาอยากจะร้องว่าโอ้โห มันคุ้มค่าเกินราคาจริงๆ ไปฟังเสียงนั้นกันครับ
Oh, Oh my god, I thought it was gonna be overrated. Not at all. I don't even like cheese that much. But
และอาหารชิ้นที่สองที่เขาซื้อในไทยแล้วติดอกติดใจครับ นั่นก็คือซูชิแซลมอน ที่ซื้ออยู่ในร้านเซเว่นนั่นแหละครับ นี่ก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบมากๆเลย จนถึงขนาดต้องร้องโอ้ my god เหมือนกัน
Sorry guys. Mm. Oh wow. Oh my god. That is divine. Mm-mm. Mm.
และอาหารอย่างที่สามที่เขากินในเมืองไทยที่ชอบอีกอย่างก็คือข้าวไก่ทอด ที่ได้มานั่งกินที่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เขาได้ยินชื่อเสียงของข้าวไก่ทอดที่เมืองไทยนั้นอร่อยมากเลยต้องลองซะแล้ว ราคาแค่จานละ ห้าสิบ บาทเอง คิดเป็นเงินอังกฤษแค่ หนึ่งจุดสอง ปอนด์ ถูกมากๆเลยเขาบอก และรสชาติมันก็ดีมากกรุบกรอบ
Sure what to expect, but oh my god. It's kinda like, you know when you make like a chicken ramen soup? Like the, the noodles.
อาหารอย่างที่สี่ที่ติดใจนั่นคือผัดไทยครับ กินที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ราคาแค่จานละ สามสิบ บาท โอ้ ราคานี้ยังมีหลงเหลืออยู่เลยเนี่ย เขาบอกว่ามันกรุบกรอบและรสชาติมันดีจริงๆ มีความเผ็ดเล็กน้อย และก็ฉันก็ชอบที่มันเผ็ดไม่มากจนเกินไป โอ้ my god เขาบอกมันเหมือนกับซอสหวานแต่เผ็ดไม่มากจริงๆ ราคาแค่ ห้าสิบ เพนนีนั่นคือเหตุผลที่เขามาเมืองไทยเพราะว่าอาหารไทยนั้นราคาถูกยอดเยี่ยมมากเลยครับ
Mm. Mm-mm. Oh my god, nah, seriously, you need to just stop it. Your food is too good. Like, it's too good. I can't handle it. It's literally that good. Oh, got a little bit of spice to it as well. But I like that. I like a bit of spice. Not as spicy as the beef yesterday. That was too much, but yeah. Mmm. Oh my god.
อย่างที่ห้าคือขนมปังไส้ลาวา กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานครับ เขาสั่งไส้คัสตาร์ดและช็อกโกแลต ดูเหมือนว่าเขาจะชอบรสของไส้คัสตาร์ดมากกว่าช็อกโกแลต ไส้ที่มันไหลเยิ้มมันอร่อยมากๆเลย มันสุดยอดมากเลยครับ เขาบอก
This. Mmm. Oh my god. It's literally warm as well. Oh my god, that is so banging. Mmm. Oh my god. I'm not gonna lie.
อาหารอย่างที่หกที่กินในไทยและไม่ผิดหวังจริงๆนั่นก็คือเส้นหมี่ราดหน้าซีฟู้ดกินที่ร้านศูนย์อาหารที่ bkk ครับร้านนี้ได้รางวัลมิชลินสตาร์ถึงสองปีซ้อนเขาบอกและเปิดมาแล้วสี่สิบปีการันตีได้ถึงความอร่อยถ้วยนี้มีส่วนผสมของปลาหมึกและกุ้งซึ่งมันมีรสหวานน้ำที่อร่อยโอ้แม่เจ้ามันสุดยอดมากเขาบอกมันอร่อยมากจริงๆไปฟังเสียงเขากันเลยครับ
We'll try. Oh, that is good. Oh, it's kind of sweet. A little bit sweet, but very, very delicious. Oh my God, right. I need to get a little bit of that veg, a bit of noodle and a bit of fish, right? Give
อาหารอย่างที่เจ็ดที่กินแล้วเขาชอบมากอีกเมนูหนึ่งนั่นคือผัดซีอิ๊วและบอกได้ว่านั่นเป็นเมนูที่เขาชื่นชอบมากเป็นพิเศษและในทริปนี้ตลอดทั้งทริปเขาบอกเลยว่าเขาจะต้องสั่งมันมากินให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้เพราะมันสุดยอดแล้วก็ไม่เผ็ดเลยเหมาะกับคนต่างชาติมากๆเลยมันมีทั้งบรอกโคลีมีไข่และก็มีเนื้อของโปรตีนแล้วแต่ที่เราจะสั่งไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวกุ้งปลาหมึกแล้วแต่เลยครับใช่ครับแอดเห็นด้วยครับเมนูนี้เป็นที่ติดอกติดใจของหลายชาติด้วยครับอย่างที่แอดเคยทำอยู่คลิปหนึ่งชาวเกาหลีก็ชอบครับผัดซีอิ๊วจานนี้ที่เขากินคือกินที่ร้านท้ายวังอยู่แถวหน้าวัดพระแก้วนั่นเองครับไม่ต้องพูดเลยครับร้านนี้เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไปฟังซาวของเขากันแท้ๆเลยครับเดี๋ยวจะหาว่าแอดโม
Incredible. That is bloody fantastic. Oh my God. It's literally so hot. Not, not spicy. I mean, temperature hot. Oh, oh my God. That's how fresh it is. You got
มาถึงของกินอย่างที่แปดที่ก็อร่อยได้เช่นเดียวกันนั่นคือไอศกรีมและก็ต้องร้องโอ้ my god เช่นเดียวกันมาในราคาแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองโอ้ไม่น่าเชื่อเลยครับราคานี้ทำให้อร่อยได้เหมือนกันสุดยอดเลยครับไอศกรีมของไทย
I mean, unless they dyed the chocolate green, but I don't know. Anyway. Mmm. Oh my God. That is so refreshing. Right, here we are, guys. The Grand
และของดีที่เขาชอบในเมืองไทยอย่างที่เก้าและต่อด้วยอย่างที่สิบนั่นก็คือน้ำส้มและผัดไทยของร้านทิพย์สมัยนั่นเองครับโอ้เมนูนี้ห้ามพลาดเลยจริงๆสำหรับนักท่องเที่ยวนี่ถือว่ามาถูกที่และก็ถูกร้านด้วยครับแอดชอบจริงๆครับความรู้สึกของคนต่างชาติที่มาเมืองไทยครั้งแรกแล้วก็ได้ลองอาหารไทยแบบใหม่ๆอยากดูซิว่าเขารู้สึกยังไงไปฟังเสียงกันเลยครับ
Oh God, give it a little shake. Okay, let's try this first.
Oh my god. Nah. Nah, on, honestly, on a level, that is by far the best orange juice I've ever had. There's like chunks of orange in it. It's not smooth. It's like with bits, but the bits are like that big. That is, oh, <sighs> nah, I need some more of that. Mm. Oh my. Here we are, guys. The best pad thai in all of Bangkok. Well, hopefully anyway. So, we've got some shrimp. We've got some egg. I think we've actually got some chicken in there as well. Right, let's just go. No time wasted. Let's just get straight into it. Oh my god, look at that. Right, let's get a bit of shrimp on there, bit of egg, and a bit of noodle, and we'll absolutely demolish this. Nah. Oh my god. I'm absolutely stunned. I'm never gonna have another pad thai again. I'm just gonna come back here every time I want a pad thai. That is, no, I like, genuinely, I don't give ten out of tens often. That is a straight up ten out of ten. Oh my god. Mmm.
ผัดไทยนั้นเขาให้สิบเต็มสิบเลยครับ ส่วนน้ำส้มนั้นก็อร่อยอร่อย เพราะมีส้มสดๆอยู่ในนั้นด้วยครับ นี่คือส่วนหนึ่งของแค่อาหารสิบอย่างในเมืองไทยที่เขาชอบกินแล้วก็บอกว่าอร่อยมากๆเลย จริงๆแล้วยังมีอีกมากมายนะครับที่ไม่สามารถนำมาลงในที่นี้ได้หมด เพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่เมืองไทยมาร่วมเดือนแล้วครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะพอถูกอกถูกใจสำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe และก็จะกด Super Thanks ด้วยก็ได้นะครับ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ